ภาพที่เราได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคจากโรงพยาบาลศิริราชไปทำพิธีเปิดประตูคลองระบายน้ำคลองลัดโพ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นภาพที่คนไทยทั้งประเทศต่างปิติยินดี สืบเนื่องมาจากโครงการปรับปรุงคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมตลอดสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา โดยทรงให้ขุดลอกคลองและสร้างประตูระบายน้ำ อาศัยหลักการเบี่ยงทางเดินของน้ำหรือวิธีการลัดน้ำในช่วงที่น้ำขึ้นและน้ำลง แม้ว่าโครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพจะสำเร็จลุล่วงด้วยดี แต่การทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ทรงมองเห็นว่ากระแสน้ำที่ไหลผ่านประตูน้ำนั้นมีพลังงานมหาศาล ควรจะนำพลังงานน้ำที่ระบายผ่านคลองมาทำให้เกิดประโยชน์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และกรมชลประทานได้สนองพระราชดำริจนประสบความสำเร็จในการประดิษฐ์เครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์ที่ได้จากกระแสน้ำไหลแนวนอน ทั้งแบบหมุนตามแนวแกนตั้งและแบบหมุนขวางการไหล พร้อมโครงสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์สิ่งประดิษฐ์เครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์และโครงสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์ชิ้นนี้ ได้รับการจดสิทธิบัตรการประดิษฐ์ในพระปรมาภิไธย ซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาออกสิทธิบัตรเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยทรงพระราชทานนามว่า อุทกพลวัต ซึ่งหมายถึงกังหันผลิตไฟฟ้าด้วยพลังน้ำไหล